คำนี้เพลงอะไร
คำแรกยิน
ยินดีที่ไม่รู้จัก ยินดีที่
คำที่สองยินดี
ยินดี
อันนี้คือคำที่สองนะ
คำที่สองยินดี
ยินดีด้วยนะ
ดีใจด้วยนะ
เอาละ
มึงบิดเนื้ออีกแล้วเนี่ย
อ่ะคำที่สามเลยยินดีให้
จริงๆอ่ะคำที่สองกูได้แล้ว
เฮ้ย
จริงไหมเนี่ย
เก่งเกินหลังกล้อง ยินดีไม่ได้พี่คำต่อไป
ไม่ได้ไม่ได้เลย
ยินดีให้ความ
ยินดีให้ความรัก
ความรักถูกต้องครับ
ความรักครับ
ยินดีให้ความรัก
ยินดีให้ความรัก
เฮ้ยมึงร้องคีย์ถูกแล้วเนี่ย
เฮ้ยมึงได้แล้วแหละเพื่อน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวดิ
อย่างที่มึงร้อง
เพลงที่ดิวน่าจะต้องรู้จัก
คือเป๊ะมากเลยเมื่อกี้
ของได้เยอะแต่ไม่รู้ใช่
อ๋อเหรอ
ร้อง
ยินดีให้ความรัก
มันตายยินดีให้ชีวิตต้องพังทลาย
<laughs>
อ๋อ
วงก่อนวง
เยอะ
เยอะถูกต้องครับผม
ชื่อเพลงว่า
เสพติดความเจ็บปวด ใครรู้ก่อน
คอมเมนต์
เออ